ฉันมีอะไรจะบอกพี่ ฉันเป็นลูคีเมีย
ไม่ใช่
โอ๊ย
ถึง
ถึง
พี่ฉันมีอะไรจะบอกแล้วมันก็เกาะอะไรประมาณเนี้ย
พี่ฉันหนาวอ้าวเธอไม่ร้อนเหรอ
เออเธอไม่หรอกฉันบอกว่าฉันหนาว
แบบมันร้อนมากอ่ะเออ ฉันบอกว่าฉันหนาว อ้าว เมื่อกี้เธอบอกว่าเธอร้อน อุ้ยไม่ ฉันบอกฉันหนาว แม่งก็เถียงไปเถียงกันมาสักพักเว้ย
เออ แล้วอะไร
เล่นไอ้นี่ดิ เล่นแบบตอนเป็นเป็นพี่ชายอ่ะเป็นน้องสาว
พี่ ฉันมีอะไรจะบอกอ่ะ
เธอก็บอกฉันมาสิ
ฉัน ฉันอะไรนะฉันหนาว
หนาวเหลือเกิน
เออฉันหนาวเหลือเกิน พี่ ฉันเป็นลูคีเมีย
จะไม่รู้
เธออยากไปรัสเซียเหรอบอกฉันสิ ไม่ ฉันบอกฉันเป็นลูคีเมีย เธออยากไปอินโดนีเซียเธอก็บอกฉันสิ ไม่ ฉันบอกฉันอยากไป เอ้ย ไม่ใช่ว่ะ ฉันเป็นลูคีเมีย
เออ
เธออยากไปลานเกียร์ ไม่ ฉันไม่ได้อยากไปลานเกียร์
โหไม่ดีเหรอ
แม่งโคตรอ่ะ ไม่ใช่มันกวนตีนอ่ะ
มาเล่นมุกเหรอเออไม่ได้ตั้งใจเว้ย
เออ มันเล่นมุกอ่ะ
อุ้ย
ผ้าเช็ดหน้าใครวะ โทรศัพท์กูขาวเลย
ไม่ใช่หรอกว่าหน้ามันไม่อยู่ที่ประเทศ
เอออยู่ที่นี่แหละ
ใครทำอ่ะกูไม่ทำนะเว้ย
โอ้ยยังจะถามว่าใครทำ
มึง เลยเลยออม
โอ้ยไม่ตะกี้
อยากไปดูหนัง
เหรอหล่อมาก
ใครใครเล่นอ่ะจันดาราสอง
ดูไปดูไตเติ้ลมา
เออเขาบอกว่าจะเข้า
เป็นไงบ้าง
ใครเล่นอ่ะใครเล่น
เฮ้ยเขาวันที่เจ็ด
ไม่ใช่เขาบอกเขาก็พูดอยู่ว่าเออมันจะอะไรมันจะไม่ได้เข้าเพราะว่ามันติดเลทเกิน
เห็นป้าไปดูดิ
ภาคภาคแรกมันก็
กูนึกว่า
ไปดูไตเติ้ลดิ
ติดเดทแล้วนะ
อุ้ยพาแรงไม่ได้ดูไม่มีบัตรประชาชนแรกว่ะ
ไตเติ้ลดิแบบสุดยอดเลยอะ
มันก็ไปเช่าดูดิ
อะไรภาคแรกได้ดูเข้าไปดูได้
ภาคแรกไม่ดูอ่ะ
เออเข้าไปดูในโรง
เขาก็ไปลง
ไม่ได้ดูแม่ง
เลย เมเจอร์ข้างโรงเรียนอ่ะเข้าไปดูเลยเออ
แต่บวกกับพวกนี้ดูได้ไม่เคยดูอ่ะ
ดูเรื่องอะไรจันดาราเขาอะกี่คนเออก็เดินเข้าไปไอ้นี่กับไอ้ออยก็ยังไปดูเลยเข้าไปดูในโรงสอง
แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ ต้องต้องต้องดูเรื่องนี้อ่ะ
อ้าว เฮ้ยแม่ง
ตำนานรักทะลุจอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปดิ
สุดยอด
มันนานแล้วอันนั้นอะ
เออเคยดูปะล่ะ
เจอถ่ายรูป
ไม่เอาถ่าย
ไม่
ไม่
ออมไม่เอา
ไม่เคยดู
อ๋อ
มุก
เฮ้ยคิมไปไหนวะ
หาไม่เคยกลัวกล้องอ่ะ
เป็นไง